ทุกคนเขารู้
โอเคนะ
ครอบครัวอบอุ่นน่ารักพ่อตัวอย่างที่ดีคุณแม่น่ารักนิสัยเธอไปหมดละ
ทุกคน
พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะมาเจอบ้านเรานะ
เฮ้ย
ร้อยโล
อ๋อ มันมี
มันมีกล่องใช่ไหมเอ้ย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 นะที่เซ็นทรัลเวิลด์บ่ายโมงครึ่งนะ
มีกล่อง
เอานิ้วจิ้มเข้าไปในเค้ก
คะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณนะคะชื่อคุณอะไรขออ่านก่อน
ขอบคุณนะคะ
คุณทีต้านะคะ
แต่ว่าในระหว่างการ ไป เนี่ย
ให้พี่ๆหน่อย
ใครพูดโคเววะ เมื่อกี้ใครพูดโคเวโคเว
เออโคเว
นี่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 กล่องอยู่นี่ โอ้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  โคเวดิ
ไหนหนูพูดกันวาวา
โคเวที่ไอ้วะ
ว้าวกันว้าว
โคเวก่อน
เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไอ้วะอัญญามันหยิบ
หนูจะยืมเหรอคะ
อุ้ย
เดี๋ยวป้าปุ๊กแกะให้ป้าปุ๊กแกะให้ใจเย็นๆ
มาปุ๊กแกะให้โคเวว้าวก่อนว้าวก่อน
ตลอดเวลาเลยปากสวยมากลูก
มัน
ไหนว่าหันมาสิ
ถ้าขอลิปสี Aiwa นะมามีทำเลย
ว้าว